สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์นะครับผมวันนี้แซมจะมา อัปเดตราคารถที่มีการปรับลงมานะครับ จากเมื่อวานนะ ราคาออกมาช่วง ห้าโมงเย็นนะครับ มีหลาย ๆ คันหลาย ๆ รุ่นที่มีการปรับราคาลงมานะครับ คลิปนี้แซมก็จะมาอัปเดต รุ่นที่มีการปรับราคาลงมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูว่าตอนนี้ในลานตอนนี้หลักๆเลยก็คือเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สิบเก้า ที่เข้ามาเยอะมาก สองร้อย คัน เลขไมล์เริ่มต้น เก้าพันหกร้อย นะครับจนถึงแสนนะครับ ราคารถกลุ่มนี้คาดการณ์ว่าอยู่ไม่ข้ามเลขสี่นะครับคาดว่าอยู่ สามเก้าเก้า นะเดี๋ยวพาไปดูคันที่เลขไมล์ เก้าพันหกร้อย นะครับผมมาก่อนอื่นเลย ฝากกดติดตามช่องรถหมดสัญญาเช่าช่องดีๆที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามให้แซมด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งให้แซมด้วยนะครับผมมามาดูก่อนเลยนะมี ที่มีการปรับราคาลงมาเลยคือ เอาผาดนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ แสนหกหกนะครับทั้งสามคันนี้นะครับปรับราคาลงมาแล้วเหลือ หนึ่งล้าน หกแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ปรับราคาลงมาแล้วนะสามคันนี้นะครับสวยทั้งสามคัน ไมล์เริ่มต้น หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน นะครับก็คือคันทะเบียนหก คันทะเบียนสองเจ็ดสองสองคันนี้นะครับ ไมล์น้อยสุดแสนหก นะครับ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พัน นะครับปรับราคาลงมาแล้ว ส่วนสปรินเตอร์นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร รถไมล์แท้แน่นอนนะครับไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร รุ่น สามหนึ่งเก้า ดีเซลนะครับตัวนี้ นี่นะครับ สาม สามหนึ่งเก้า ซี ดี ไอ ดีเซลนะครับ ราคาสปรินเตอร์คันนี้อยู่ที่เดี๋ยวนะครับ หนึ่งล้าน หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสปรินเตอร์คันนี้นะครับ ใครสนใจทักมานะครับ มาต่อมาดูฝั่ง เกาหลีเกาหลีฝั่งเกาหลีบ้างนะสองคันนี้ ฮุนไดสองคันนี้ ฝั่งซ้ายมือแซมนะครับสีบรอนซ์เงินตัว เจ็ดเก้าสามศูนย์ คันนี้เป็นตัว Staria ตัว S นะครับปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับว่างอยู่นะหลุดจองว่างอยู่คันนี้ ส่วนอีกคันนึงเป็นตัว แกน Starex Premium นะครับตัวนี้ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะว่างอยู่เช่นกัน นะครับ ว่างอยู่เช่นกันนะ ต่อมามาโซน กังหันบ้างเยอรมันนะครับ ตัว บี เอ็ม คันนี้ บี เอ็ม ตัว เอ็กซ์ วัน นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน นะครับ ราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะ ว่างอยู่เช่นกันนะครับ คันนี้ เป็นดีเซลนะครับ วันนี้นี่นะ เอ็กซ์ วัน นะครับ ท่อคู่ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูรถที่เข้ามาใหม่แล้วกัน รอราคาอยู่คันนี้น่าสนใจนะครับ เป็น โตโยต้า Camry ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หกหมื่นสี่พัน โคตรสวยบอกเลยนะครับ โคตรสวย นี่คันนี้นะครับ เดิมทั้งลำนะครับ มีเก็บงานไม่เยอะครับ กันชนหน้านะครับ แค่นั้น ราคายังไม่มานะครับ แต่ว่าให้ดูก่อน ยั่วๆก่อนนะครับ นี่ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ เป็นตัวท็อปสุดภายในสีบรอนซ์เงินนะครับ เลขไมล์เลาๆครับ หกหมื่น นี่ครับ สองจุดศูนย์ G นะครับ เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะครับ ราคาคาดการไม่กล้าคาดนะครับ รอเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวราคามาแล้ว ทักมา โทรมาเดี๋ยวแซมแจ้งนะครับ นี่ตัวนี้สวยเลย สีบรอนซ์เงินนะ ภายในดำด้วย ปี สิบเก้า แท้นะครับ แล้วก็มี Fortuner สองจุดแปด โฟร์ wheel ตัว Legender นะครับ คันนี้ก็ปรับราคาลงมาแล้วนะครับ ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ ออกห้าง หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แซมขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะ คันนี้ สองจุดแปด โฟร์ wheel ตัว Legender นะครับผม แล้วก็มาอีกคันหนึ่งเลยนะครับ ปรับราคาลงมาเช่นกันสำหรับ โตโยต้า Fortuner คันนี้ครับ เก้าสองหนึ่งสาม นะครับ Fortuner คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้ นี่ เป็นตัวท็อปของขับสองนะครับ ปี สองพันสิบเก้า สวยมาก บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ราคา เจ็ดแสน เดี๋ยวนะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน บาท ปรับราคาลงมานะครับ น่าสนใจมาก สวย บอกเลยคันนี้สวย ปี สิบเก้า นะครับ นี่ สวยเลยนะ นี่นะ บอกเลยว่าสวยนี่นะ สวยสวย ใครอยากได้รูปภาพคันนี้ทักมาโทรมา ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ ทักมาได้เลยนะ บอกเลยว่าสวย เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ปรับราคาลงมาแล้วน่าสนใจมากนะครับผม แล้วก็ Accord ปี ยี่สิบสาม ก็ปรับราคาลงมาแล้วนะครับ มีคันหนึ่งปรับราคาลงมาแล้ว ปี ยี่สิบสาม นะ อ่า ยี่สิบสอง โทษทีครับ ไมล์ห้าหมื่น ราคา เก้าแสนหกหมื่นสองพัน นะครับ ปรับราคาลงมาแล้ว ส่วนใครอยากได้ราคาต่ำๆนะครับ แปดแสน ก็ทักมา คันนี้ว่างอยู่ครับ ไมล์เก้าหมื่น นะ Accord สองจุดศูนย์ ไฮบริด นะ คันนี้ว่างอยู่นะ ไมล์เก้าหมื่นเก้าพัน นะ ราคาประมาณ แปดแสน นะ โทรมา ส่วนคันนี้ลูกค้าแซมจองแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็จะเน้นในส่วนของรถที่มีการปรับราคาลงมานะครับผมก็จะไม่ได้พามาดูรถรีวิวรถทั้งโกดังเนาะเพราะว่าเมื่อวานแซมเพิ่งทำไปเดี๋ยวจะเบื่อกัน เพราะว่ายังไม่มีรุ่นไหนมาเติมสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วนภาคนอกพวก เอช อาร์ วี ก็ปรับราคาลงมานะปี สิบเก้า นะครับ ตัว อาร์ เอส หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส ราคา ห้าสี่เก้า นะครับ ประมาณนี้ปี สิบเก้า ตัว อาร์ เอส ไม่แสนกลางแสนเจ็ดนะครับนี่ ห้าสี่เก้า ประมาณนี้นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะครับ เป็นรุ่นก่อนที่จะ model change นะครับ เป็นรุ่นน้ำมันอยู่นะ ยังไม่ใช่รุ่นไฮบริดเหมือนโฉมปัจจุบันนะครับผม ส่วนใครหากระบะแคปสวยๆ แซมแนะนำคันนี้นะครับ ราคาน่าสนใจนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลเมตรนะครับ แขะได้แคปได้หลังคาเสมอเก๋งนะ คันนี้ นี่นะ หลังคาเสมอหัวเก๋งนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลเมตร ราคา สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ คันนี้นะ แคปนะ สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนในนี้ สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวพาไปดูคันที่ไมล์น้อยๆ ไมล์ เก้าพัน เอง ใครอยากล็อกสิทธิ์โทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ คันนี้ก็ปรับราคาลงมาอีกแล้วหาเนื้อคู่ เป็น Isuzu D-Max V-Cross สามพัน โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดานะครับ รุ่น แซด พี รุ่นท็อปสุดนะครับ เลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นหกพัน รถปี สองพันยี่สิบ ราคาปรับลงมาเหลือ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ปรับลงมาอีก สี่หมื่น บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ คันนี้นะ นี่เลยนะ ใครสนใจทักมาเครื่อง สามพัน โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ส่วนกลุ่ม Smart Cab ก็มีการปรับราคาลงมานะครับ Smart Cab ตัวเตี้ย เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลุ่มสีขาวพวกนี้นะครับ ปรับลงมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ คันที่แซมแนะนำแซมแนะนำคันนี้นะครับ เก้าศูนย์เจ็ดแปด นะครับ ไมล์แสนสองหมื่นสามพันกิโลเมตรสวยมาก ราคา สี่แสนสองพัน บาทนะครับ บอกเลยคันนี้สวยแคปออโต้ เตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนสองหมื่นสามได้หลังคาแคลิบอยเสมอหัวเก๋งด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แคปไม่มีแคลิบอย ปีใหม่ๆเลยคันนี้ก็มี อันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด เช่นกันนะครับ เกียร์ธรรมดา ไมล์หกหมื่น แซมคาดการณ์ว่าราคาน่าจะอยู่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน โดยประมาณนี้นะ เพราะแซมเพิ่งปล่อยไปไมล์สามหมื่นเดือนที่แล้วเองต้นเดือน ไอ้ปลายเดือนที่แล้วแซมปล่อยไปไมล์สามหมื่นแบบนี้เลยล็อตเดียวกัน คันนี้เข้ามาเพิ่มไมล์หกหมื่น สวย แต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แคปเตี้ยเกียร์ธรรมดา ส่วนสีขาวแคปเตี้ยเกียร์ออโต้ ราคาต่างกันแค่ สองหมื่น ไปออโต้เลยก็ได้เนาะเนี่ยคันนี้เทียบกันหน้าหล่อทั้งคู่ ปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันทั้งคู่ สีขาวออโต้ สี่ศูนย์สอง ส่วนคันนี้ เกียร์ธรรมดาราคายังไม่มาคาดการณ์ว่า สามแปดเก้า โดยประมาณนี้นะครับ ไปออโต้เลยดีกว่านะครับ ส่วน Vios ก็ราคาเท่าเดิมยังไม่ปรับนะ แล้วก็แซมมีคันหนึ่ง วี อาร์ Altis น่าสนใจนะ บอกเลย Altis คันนี้ Altis ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย G Top ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาดีมาก สามเก้าเก้า แต่มันมีประเด็นอยู่ เดี๋ยวแซมให้ดู แซมเอากุญแจมาแล้ว กุญแจครบนะ ให้ดูก่อน กุญแจครบ นะ กุญแจครบ เดี๋ยวให้ดูก่อน แซมก็ชัดเจนนะ ตรงไปตรงมาจะได้ไม่เสียเวลานะครับ พวงมาลัยก็เป็นเสน่ห์ของเขาหรือเปล่าไม่รู้ลอกทุกคัน ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะ ให้ดูก่อน ไมล์เก้า เออ โทษทีครับ ไมล์เก้าหมื่นหก เก้าหมื่นหก โทษทีครับ ไมล์เก้าหมื่นหก ไม่ให้เก้าหมื่นห้า เดี๋ยวให้ดูก่อน มันมีประเด็นอยู่นะ ใครรับได้ก็ โทรมา แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจผ่านได้ผ่านไม่ว่ากันเลยนะครับ อันดับแรกนะ ฝากระโปรงคันนี้มีการเคลียร์สีมาแล้วหนึ่งคันนะหนึ่งครั้งนะ นี่ น็อตขยับแต่ฝาเดิมอยู่ อ่า ฝา อ่า ฝาเดิม ฝาเดิมอยู่นะครับ น็อตขยับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยคือ คานบนด้านหน้าฝั่งซ้ายนะ มีการทำสีมา นี่เห็นไหมสังเกต เงาฝั่งนี้เงาฝั่งนี้ด้าน นะ ก็มีการทำสีมาอาจจะเกิดจากไป เบียดอะไรมาเนี่ยมีการเคาะ ทำสีมาแต่ไม่ได้เข้าโครงสร้างหลักนะครับ เห็นไหมโครงสร้างหลักเดิมอยู่นี่ นี่เห็นไหมโครงสร้างหลักไม่มีรอยเชื่อมนะ เฉพาะคานชิ้นนี้ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้เท่านั้นนะครับผม นอกนั้นไม่มีประเด็นแค่นี้ ข้างหลังเดิมท้ายเดิมนะครับ ภายในดำ นี่ภายในดำนะ นี่เนี่ยเลขไมล์เข้าศูนย์ตามระยะนี่ ไมล์เก้าหมื่นหกพันใช่ไหมนี่ไมล์เลขไมล์เข้าศูนย์ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเมตร วิ่งได้อีกประมาณ หกพัน กิโลแอร์แบ็กเจ็ดลูกเนี่ยสวย ประเด็นมีแค่ตรงนี้ใครรับได้โทรมานะ ใครไม่ถูกใจผ่าน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ราคาดีมากนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซื้อเงินสดของแซมไม่มีบวก VAT นะ ใครอยากได้รูปคันนี้โทรมาก็แล้วกันนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง เนี่ย สติกเกอร์ฝาเดิมนะครับ มีการทำสีมาแค่นั้นนะครับผม ขออนุญาตปิดก่อนเดี๋ยวไปกันต่อนะ เดี๋ยวฝนจะตกละนะครับ กุญแจก็ครบนะให้ดูภายในอีกครั้งหนึ่งอืม นี่นะ เนี่ยพวงมาลัยลอก สามเก้าเก้า นะครับ ปี ยี่สิบ ด้วยเบาะดำนะอ่ะกุญแจครบนะให้ดูครบๆนะครับผมป้าเดี๋ยวไปดูสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาไมล์ เก้าพันหกร้อย ดีกว่า น้อยที่สุดแล้วของกลุ่มนี้นะ บอกเลย น้อยที่สุดแล้วของกลุ่มนี้ มี สองร้อย คันนะครับ มา <coughs> เนี่ยยังตรวจไม่หมดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีตัว <coughs> ล็อกโคก็มีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับ ทั้ง สาม คันนี้นะครับ ปรับราคาลงมาทั้งหมดนะล็อกโคปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สาม คันนะครับ เครื่อง สองพันแปด ออโต้ขับ สอง นะครับ หลังคาจะแตกต่างกันนะครับ คันขวามือคันนี้ สี่ศูนย์หนึ่งห้า ไมล์ แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ได้หลังคาแคลิบอยทรงเสมอหัวเก๋งนะครับ อีก สอง คัน หลังคาทรงกระดองเต่านะครับผม นี่ คันนี้ไมล์แสนสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ ประมาณนี้ หกสี่เก้า คันนี้ไมล์แสนเก้า หกสี่เก้า คันนี้ไมล์แสนสี่หมื่นเก้า หกสี่เก้า เช่นกันนะ ใครมาก่อนก็หวดก่อนนะครับ ทั้งสามคันนี้นะ หกสี่เก้า นะ นี่นะ นี่ไปต่อนะครับ มาเดี๋ยวแซมพามาดูคันที่ไมล์น้อยละสี่ประตูตัวเตี้ย สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล รุ่น E รุ่นรองท็อป คือคันนี้นะครับ สี่สี่แปดหก คันนี้นะ ไมล์ เก้าพันหกร้อย กิโลเมตร ให้ดูก่อน จริงๆกุญแจมันล็อกนะ แต่ท้ายมันเปิดได้ อ่ะดู ดูแคลรี่บอยมีแต่ฝุ่น เพราะว่าไม่ได้ใช้นะ มีแต่ฝุ่นนะ ดูตะเข็บ ตะเข็บเข้าไหมสวยไหม สี่ แอล เนี่ยสวย อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะ ตะเข็บนี่ สี่ อาร์ นะครับ นี่นะครับ นี่คันนี้นะ อ่าแซมให้เพื่อนๆดูคัสซีดูดิ ดำปีเลยนะครับ มาให้ดูก่อน ฝนตกมันก็ลื่นนิดนึงนะ นี่คันนี้นะแคปไว้เลยนะไมล์ เก้าพันหกร้อย กิโลเมตรนะครับ ราคายังไม่มานะครับแต่คาดการ สามเก้าเก้า นะใครสนใจก็แคปมาอยากล็อกสิทธิ์ล็อกจองก่อนได้ แล้วก็ที่แซมเห็นก็คือจะมีไมล์ สองหมื่นสอง สามหมื่น ก็สวยเหมือนกัน นะครับผม จนถึงแสนสาม สองแสนก็มี นะครับผมมาดูอีกคันหนึ่งที่มีการปรับราคาลงมาหนักหน่วงเลย นะครับปรับลงมา สามหมื่น นะครับ คือเจ้าคันนี้นะ นี่ รีโว่ตอนเดียวแครี่อ่าตู้ทึบอลูอลูมิเนียม แต่ว่ามันมีความเสียหายตรงขอบตรงนี้นะก็แซมขายตามนี้เนอะเพราะมีการปรับราคาลงมาแล้ว ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ให้ดูก่อน เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับราคาเดิม สองสองเก้า ตอนนี้เหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับลงมา ห้าหมื่น นะคันนี้ปรับราคาลงมาแล้วนะครับผม ปรับราคาลงมาแล้วนะ นี่ พวกนี้มีใบเคลมทั้งหมดนะครับทะเบียนนี้นะ หนึ่งสามห้าห้านะครับปรับราคาลงมาแล้วนะนี่ นี่นะ นี่ นี่ ก็ ล็อตนี้ก็คลิปนี้ก็แซมก็จะมาเน้นในส่วนของรถที่มีการทำราคาลงมานะครับนี่สี่ประตูสี่ประตูเพียบเลย เนี่ยเนี่ยเยอะมากนะครับ หมดแล้วหมดแล้วนะครับหมดแล้ว นะครับผม นี่ก็หมดแล้วเนี่ยกำลังตรวจอยู่เลย เออให้ดูอีกนิดนึงมาไหนๆก็มาซอยนี้แล้วแซมนึกขึ้นได้ มี Prerunner อยู่สองคัน นะครับ Prerunner อยู่สองคัน เท่านั้นเนี่ยดูคันนี้นิดนึงโอ้สวย คันนี้ไมล์สามหมื่นสามเองเห็นไหมอย่างคันนี้ไมล์สามหมื่นสาม มีแต่ไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลย แต่แซมบอกก่อนนะแซมไม่แน่ใจว่าคันนี้นะไมล์สามหมื่น แซมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะขายทางรถราคาเดียวกันไหมนะต้องบอกก่อนนะอาจจะไมล์น้อยอาจจะแพงกว่าไมล์นี้ก็อีกแบบหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะบอกก่อนนะ มาเดี๋ยวแซมพามาดู ยกสูงเกียร์ออโต้สองคัน นะครับมีแค่สองคันเท่านั้นล็อตนี้นะ สองคันนี้ครับ โตโยต้า รีโว่ ยกสูงเกียร์อัตโนมัติสองคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลรุ่น E นะครับรุ่น E นะ ปี สองพันยี่สิบ นะ รถมันล็อก คันนี้ไมล์อยู่ประมาณแสนหก และไมล์ใกล้เคียงกันครับแสนหกทั้งคู่ นะ นี่นะแสนหกทั้งคู่สองคันนี้นะ ใครอยากล็อกสิทธิ์อะไรยังไงโทรมาก็แล้วกันนะนี่สองคันนี้นะ ที่เหลือตอนนี้ก็จะเป็นสี่ประตูเตี้ยกับ โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดา สองจุดแปด นะครับ มีแค่สองคันนี้นะสองคันนี้นะ เท่านั้นเท่านั้นแสดงว่าคันนี้สวยกว่า สามเจ็ดสองห้า นะ ไมล์แสนหกประมาณนี้นะครับผม นี่นะ สองคันนี้นะครับผม เนี่ยเป็น โฟร์ wheel ทั้งนั้นเลย เนี่ยเป็น โฟร์ wheel ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ โฟร์ wheel แล้วก็เตี้ยแล้วก็รถตู้ รถตู้เข้ามา แปดสิบ คันนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาอีก ยี่สิบ คันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาคาดการณ์อ่ะทั้งลืมบอกไป อ่ารถตู้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาน่าจะอยู่ แปดแสน กลางๆนะครับ น่าจะอยู่ แปดแสน กลางๆนะ นี่นะ โอเคหมดแล้วคลิปนี้นะ คุยไปคุยมาก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็นานเหมือนกัน นะ หมดละหมดละ เดี๋ยว คันนี้เหมือนจะเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ ออโต้แน่เลย อ่าถูกต้องนะครับ สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เพิ่งเข้ามาเลย ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันกิโลเมตรนะเพิ่งเข้ามานะครับผมนี่นะ ขอดูปีนิดนึงนะครับรถเพิ่งเพิ่งเข้า หน้าหล่อเชียวนะครับ เพิ่งเห็นนะครับเนี่ย รถมันเยอะบางทีดูไม่ไหวอ่ะให้ดูว่าอู้แต่ภายในสวย นะ ปียี่สิบหนึ่งนะครับ ปียี่สิบหนึ่งนะครับผมอาคเนแคปิตอล นี่เข้าศูนย์ครั้งต่อไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรโอ้พวกนี้มันเข้าศูนย์ตามระยะนะ ได้หลังคาแคลรี่บอยนะ ตัวนี้ก็ นี่มีคันเดียวนะสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้มีคันเดียวนะครับผม โอเคหมดละคลิปนี้นะหมดละหมดแล้วนะที่ทำราคาลงมาแซมก็มาอัปเดตล่าสุดเลยนะเพราะว่าราคาเมื่อวานประกาศมาตอนห้าโมงเย็น ซึ่งแซมกลับบ้านแล้วไม่ได้ทันได้ถ่ายคลิปนะ โอเคละ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะใครถูกใจคันไหนยังไงก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสองนะครับ ท้ายแล้วฝากกดติดตามให้แซมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผม ซื้อเงินสดของแซมไม่มีบวก VAT นะครับราคาตามที่แซมแจ้งเลยนะครับผมเสียค่าโอนอีกแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นมาดูรถไฟฟ้าก็ได้นะครับสถานีบางนาสายสีเขียวนะครับผมโอเคคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ